Racer ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้ชายยุคใหม่ เจ้าทุกสนามแข่ง แกร่งทุกสนามรัก ยุทธศาสตร์ใหม่ของความเป็นชาย ดีกว่าเดิมด้วยสองพลังโสม โสมเกาหลีและโสมไซบีเรีย ปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท้าพิสูจน์ผลลัพธ์แบบแมนๆด้วยตัวคุณเอง แอล อาร์จินิน มีส่วนช่วยในการกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อใหม่ และการขยายตัวไร้ขีดจำกัดของอาวุธลับของคุณอย่างน่าอัศจรรย์ ผงตังถังเช่า ถูกขนานนามว่าเป็นไวอากร้าแห่งเทือกเขาหิมาลัย มีฤทธิ์บำรุงไต ลดคอเลสเตอรอลในหลอดเลือด กระตุ้นการไหลเวียนโลหิต กระตุ้นความแข็งแรงของน้ำเชื้ออสุจิ สารสกัดจากใบแปะก๊วย อุดมไปด้วยสารสำคัญหายากอย่างจิงโกฟลาโวนอยด์และเทอร์พีนแลคโตส มีส่วนช่วยในการรักษาความผิดปกติทางเพศอย่างเป็นธรรมชาติ รวมถึงช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ สารสกัดจากโสมไซบีเรีย เจ้าแห่งสมุนไพรเพิ่มพลัง มีส่วนช่วยเพิ่มอารมณ์ทางเพศและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของอวัยวะเพศชาย อีกทั้งยังมีส่วนช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตไปยังอวัยวะเพศอีกด้วย เลซิตินจากถั่วเหลือง เป็นรูปแบบหนึ่งของวิตามินบี มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาท และช่วยควบคุมคอเลสเตอรอลในหลอดเลือด ซึ่งเป็นผลดีโดยตรงต่อการขยายตัวของอวัยวะเพศชาย ผงฮาวทอน ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ทำให้เส้นเลือดสูบฉีดไปยังเซลล์ต่างๆในร่างกายได้ดีขึ้น ลดความดันโลหิต ช่วยรักษาสมดุลฮอร์โมนเพศชายให้คงที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามวันและเวลา ซิงค์อะมิโนแอซิดคีเลต เป็นแร่ธาตุสังกะสี ช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ สังกะสีมีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการสร้างฮอร์โมนเพศชายที่ชื่อเทสโทสเตอโรน สารสกัดจากโสมเกาหลี แตกต่างจากโสมทั่วไปเพราะคัดเลือกจากโสมชั้นดีที่ถูกเลี้ยงภายใต้อุณหภูมิ ยี่สิบถึงสามสิบ องศา และเก็บเกี่ยวที่อายุ หก ปีเท่านั้น จึงมีส่วนช่วยเสริมสร้างฮอร์โมนเพศ ป้องกันการเกิดโรคมะเร็งต่อมลูกหมากได้อย่างดีเยี่ยม สารสกัดจากหอยนางรม มีส่วนช่วยในกระบวนการสร้างฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ทำให้สมรรถภาพโดยรวมของเพศชายดีขึ้น อุดมไปด้วยอะมิโนและทาวรีน ที่ทำให้กล้ามเนื้อหลอดเลือดและระบบประสาททำงานเป็นปกติ ซีลีเนียมเอนริชยีสต์ ช่วยยับยั้งฮอร์โมนโพสตาแกลนดิน ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ต่อมลูกหมากอักเสบ และช่วยให้เชื้ออสุจิแข็งแรงทนทาน เพื่อสมรรถภาพทางเพศที่คุณปรารถนา วิตามินอี ป้องกันการทำลายเซลล์ลดความเสื่อมลดความเครียด นอกจากนี้ยังมีส่วนช่วยต่อการทำงานของสมองและระบบประสาท ผลลัพธ์ความเป็นชายที่คุณสัมผัสได้ เรเซอร์ ผลลัพธ์ความเป็นชายที่คุณสัมผัสได้